เช่นเคยเนาะ <laughs> มาเร็ว คนที่คุณคิดถึงอ่ะ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณ คนที่คุณคิดถึงอ่ะ คนที่ถึงคุณอ่ะ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณ คนที่คุณคิดถึง เขามีอะไรอยากจะบอกคุณ เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะทุกคน เย่มาแล้ว ใครรอบ้าง <laughs> เชื่อว่ามีคนรอนะคะ แม่หมอไปไหนมาคะ หนูรอแม่หมออยู่ <laughs> โอเคค่ะ เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะทุกคน ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟัง ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศี สวัสดีค่ะ คนที่รักชอบดูดวงดูแรนดอมดู pick a card ไม่ว่าจะเป็นดวงความรักหรือดวงอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักกันดูดวงดูแรนดอมดู pick a card นะคะ วันนี้มาแล้วนะคะ มารับชมรับฟัง คนที่คุณคิดถึงนะคะ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณ คนที่คุณคิดถึงนะคะ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณตอนนี้นะคะแรนดอมนะคะ บอกก่อนเป็นการแรนดอมเราเรื่องไพ่มันตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้อย่าไปซีเรียสหรืออย่าไปนั่งเครียดนะ มารับชมรับฟังกันได้เลยคนนี้นะคะ โอ้อยู่ไกลจากคุณแน่เลยนะคะ Nice of us ก็คือเขาเป็นคนที่เหมือนแบบอยู่ไกลอ่ะจะอยู่ต่างแดนหรืออยู่ต่างประเทศนะคะ หรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนมีการ contact กับคุณค่อนข้างเยอะนะคะ และเขาก็มีใจที่มันแบบผูกพัน มีใจที่ต้องการ มีการแบบอยากคุยอยากเจออยากเจรจาอยากพูดอยากสานสัมพันธ์ที่เขารู้สึกว่าภายในใจเขาอะไม่ได้อ่าไม่ได้พูดอะคนนี้คือคนที่คุณคิดถึงมากอยู่ณตอนนี้ เอ๊ะทำไมเขาเงียบไป เอ๊ะทำไมเขาถึงได้แบบว่าทำอะไรอยู่นะ เนี่ยเขาก็อยู่ในใจเท่ smart ใช่ไหม ฉะนั้นแน่นอนค่ะ คนคนนี้จะเป็นคนที่ทำงานเยอะมาก แล้วก็ความรับผิดชอบเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะมากนะคะ ค่อนข้างเยอะมาก เป็นคนที่เหมือนแบบอยู่กับเอ่อดินฟ้าอากาศ <laughs> สภาพแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเหมือนมีการ active ค่ะ มีพลังงานแห่งการ active มีพลังงานของความเป็นผู้นำค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็เขาไม่ค่อยได้ตามใคร ฉะนั้นแน่นอนค่ะ พอเขาอะไม่ได้ตามใครใช่ไหม เขาก็จะเป็นคน alert อะและ active หรือมี plan ในชีวิตนะคะ มีกระบวนการการทำทำงานเนี่ยค่อนข้างเยอะ เป็นผู้นำเยอะ เห็นชุดเกราะไหมคะ พร้อมที่จะออกรบ พร้อมที่จะออกเหมือนแบบตลอดเวลา ฉะนั้นแน่นอนค่ะ เขาคนนี้จะไม่ค่อยได้มองเรื่องความรักเป็นใหญ่เท่าไหร่ อ่า คนนี้คนที่อยู่ในใจคุณ คนที่คุยแซบคนที่คุณแอบคบแอบคุยแอบแซบแต่การแอบคบก็ไม่ได้หมายความว่าจะไปแบบยุ่งเกี่ยวกับของใครนะ แต่เหมือนแบบคุณยังไม่ได้เปิดก็ได้ จะเป็นคนดีคนเดิม คนที่อยู่ในองค์กรเดียวกัน หรือคนที่แบบอืมฉันชอบเขาจังเลยอ่ะ ฉันแอบมองเขาอยู่นะ หรือคนที่ต่างแดนที่ไม่ค่อยพูด ทำแต่งานเยอะ แล้วก็มีแผนการมีกระบวนการต่างชาติได้นะคนนี้นะ นะคะ คนนี้นะ นะ คนที่อีโก้ค่อนข้างเยอะสูงแน่นอนค่ะ ธาตุไฟค่อนข้างที่จะใจร้อนปากจัดปากแซบนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ แต่ถ้าถามเรื่องถึงการมีน้ำใจของเขาใช่ค่ะ เห็นรถม้าไหมคะ ม้าเนี่ยก็คืออาจจะเป็นรถยานพาหนะหรืออะไรก็ตามที่เขา หรือจะเปรียบเสมือนว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ nice มีความ alert มีความ friendly หรือต้องเจอกับคนอยู่ตลอดเวลา การทำงานกับเขาจะเจอคนเยอะๆมากๆ แต่เขาใช้สติควบคุมมัน นะคะ คำพูดคำจาอย่างเงี้ยน้อยมากที่เขาจะพูดความในใจหรือสิ่งที่มันอยู่ในใจออกมานะคะ คนคนนี้นะ โอเคค่ะ เป็นภูเขาไหมหรือเป็นสามเหลี่ยมพีระมิดเนี่ยจะอยู่ดินทรายก็ได้ หรือจะอยู่ที่โล่งกว้างที่มีแสงอาทิตย์ก็ได้นะคะ รวมไปถึงเขาทำงานเกี่ยวกับที่โล่งที่แจ้งได้คนนี้นะ คนที่อยู่ในใจคนนี้ล่ะค่ะที่คุณคิดถึงนี่ล่ะค่ะ อ่า มาดูซิว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณ แรนดอมเป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะทุกคนนะ ใช้วิจารณญาณธาตุไฟค่ะนะคะ ธาตุไฟ นะคะ ธาตุไฟ ใจร้อน กรุบกริบ หรือเป็นคนที่เหมือนแพรบอ่ะเขาจะเหมือนแบบเห็นไหมงานเนี่ยคือหลักเลยโอ้โหคือหัวใจหลักในการทำงาน ในการทำงานของเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่โอ้โหมี mindset ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ เป็นคนที่ทำงานเยอะเลยแล้วก็เป็นคนที่ทำงานจ๋าเลยการทำงานของเขาเนี่ยมันจะรวมไปถึง เขาก็ มีใจรักมีใจผูกพันกับงานที่เขาทำอยู่นะ นะคะงานเนี่ยมีใจรักมีใจผูกพันหรือสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยเขารู้สึกว่าเขา มีมูลค่า อืมนะคะเนี่ยนะคะเป็นคนที่ เอาเอาง่ายๆนะถึงแม้ตัวเขาเองอ่ะจะไม่ค่อยได้พูดเกี่ยวกับทางด้านเรื่องความรักแต่ก็ใช่ว่าเขาจะไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณนะเขารู้สึกนะแต่บางทีเขาก็ไม่ได้พูดอะเนาะอืม อีโก้จะไปพูดกับใครล่ะเรื่องความรักก็ยังไม่เกิดเลยคุณต้องเป็น จี พี เอส หรือเข็มทิศในการนำทางเรื่องความรักหรือเปล่าอันเนี้ย เนี่ยคือคือการทำงานคือหมายคือสิ่งที่มันเหมือนแบบ พยายามอ่ะเขาพยายาม active ตัวเองมากๆเลย นะคะสิ่งที่เขากำลังคิดอยู่ตรงเนี้ยสิ่งที่เราเขากำลังคิดสิ่งที่เขากำลังฝันสิ่งที่เขากำลังทำเขารู้สึกว่า เขาอยากจะทำให้มันสำเร็จเขาอยากจะทำให้มันบรรลุเป้าหมายในสิ่งที่เขาคิดหรือสิ่งที่เขาคิดเนี่ยเขาจะต้องมีความสำเร็จอยู่ตรงนั้นนะคะนะคะฉะนั้นเรื่องความรักของเขามันก็เลย ไม่ได้ happy สักเท่าไหร่ อะไรแบบเนี้ยค่ะ นะหรือเขาจะลง detail คุณน่ะเป็นคนที่เฝ้าตามเขาใช่ไหมอาจจะมีการแอบส่องเขาบ้างใช่ไหม <laughs> ใช่ค่ะหมอหนูก็ส่องเขาตลอดเลยเพราะหนูรักเขาหนูเอ็นดูเขาถึงแม้เขาจะไม่ได้สนใจหนูแต่หนูก็เอ็นดูเขาเนี่ยมันเป็นในรูปแบบแบบนี้นะสิบเหรียญคือสิบเหรียญของอ่า การทำงานการผูกติดการกระทำหรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเห็นสิบเหรียญเห็นปะเขาอาจจะทำงานกงสีก็ได้ ทำงานกงสี ทำงานเป็นเจ้านาย ดูแล เออ อันเนี้ยมันก็มันก็ใช่อยู่นะพูดถึง นะคะ หรือแม้กระทั่งเขาเขาต้องดูแลคนในครอบครัวนะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะ ใครมาทันดีใจด้วยนะคะ โอเค ฟังย้อนหลังค่ะ ได้เป็นคลิปวิดีโอค่ะนะคะ อ่าเนี่ย คนนี้ทำงานเยอะเงินเป็นหลักค่ะ หรือเขามีกิจกงกิจการของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก ไม่แปลกใจหรอกคนที่คุณคิดถึงเนี่ย แหม หนูก็ต้องมีเป้าหมายใช่ไหม หนูก็ต้องรักคนที่แบบเออ มี <laughs> อันมีจะกินมีฐานะใช่ไหม ถ้าเป็นฝรั่งก็เป็นชาวต่างชาติที่ค่อนข้างจะคอนแทคเกี่ยวกับงานเยอะ ชาวต่างชาติเนี่ย เอาง่ายๆนะคะ ถ้าเขาทำงานเนี่ยเขาจะโฟกัสที่งานค่อนข้างเยอะมากๆเลย เขาจะไม่ค่อยเหมือน เขาจะมีความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ เพราะเขาถูกปลูกฝังให้ดูแลตัวเองหรือเป็น อะไรที่มันแข็งแกร่งอะมาตั้งแต่เด็กเนี่ย ฉะนั้นถ้าเป็นเขา ถ้าเป็น ถ้าเป็น ถ้าเป็นคนทวีปไหนก็ตาม เขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างความรับผิดชอบเยอะ เนี่ย เป็นคนจิตใจดีด้วยนะ ไพ่ค่อนข้างดีนะ ไพ่ธาตุไฟกับธาตุดิน ดินพฤษภกันมังกรเนาะ เออ แล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีหนักแน่นผสมไฟลงไป ก็จะเป็นคนที่ปากแซบเอาใจอีโก้เยอะ ชอบทำบุญค่ะ ใจบุญสุนทาน จิตใจดี แต่จะไม่ค่อยพูด ทำแบบ ทำเวลาทำบุญอย่างเงี้ย เขาจะไม่ค่อยได้ออกหน้าหรอก เขาจะเหมือนแบบชอบให้อะ เป็นผู้ให้ไม่ค่อยงกสักเท่าไหร่คนนี้ เอาขอแสดงความดีใจด้วยที่ไม่ได้งกเนาะ เออ แล้วคุณก็เหมือนแบบ โอ้ยเนี่ยหนูชอบเขาอะ หนูชอบเขามากเลยค่ะ แม่หมอผมชอบเขามากเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้ว่า หนูก็ไม่รู้ว่าเขารู้สึกกับหนูยังไง วันเนี้ย เธอรู้ไหม ไอ้สิ่งที่เธอเติมเต็มให้ หรือสิ่งที่เธอเป็นคนที่มีพลังงานบวกให้กับเขาอะ เขารู้สึกได้รับอย่างเต็มที่นะคะ เขารู้สึกได้รับอย่างเต็มที่ เขาได้รู้สึกว่าเขาได้ เขาได้มันกลับมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เธอให้ใช่ไหม อาจจะเป็นการดูแล การพูด การคุย การเจรจา คนคนนี้นะ เขาคิดนะคะ แต่เขาจะไม่พูดให้เราได้รับรู้ เหมือนเราก็คิดไปเอง มโนไปเองอะไรแบบนี้ เราก็คิดว่า เฮ้ย เขาชอบเราเปล่าวะ เขาอันนี้เปล่าวะ แต่จริงๆในใจเขาอะ เขามีเรื่องราวมากๆเลยนะคะ ฟังไปเรื่อยๆนะ เขามีเรื่องราวมากๆที่อยากจะพูดให้คุณฟัง เอ่อ ถามว่าเขาอะ ที่เขาไม่ได้พูด ที่เขาไม่ได้แสดงออกให้เราได้รับทราบอะ เพราะเขาก็ไม่อยากที่จะผิดหวังเกี่ยวกับทางด้านเรื่องความรักอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเขาเคยนะ เขาเคยเกี่ยวกับทางเรื่องเรื่องความรักของเขาอะ มันไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่พูดดีกว่า การที่เขาจะชอบหรือการที่เขาจะรักใครสักคนเนี่ย เขาต้องดูไปนานๆดีกว่า ก็อายุอานามเขาก็ขึ้นเลขแบบเออในระดับหนึ่งแล้ว วัยกลางคนแล้วอะไรแบบเนี้ย เขาก็อยากจะจะเลือกสรรเลือกคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจเขามากกว่า เขาไม่ได้ต้องการคนที่ที่เข้ามาแล้วสั่งการเขา เขาเคยเจอคนที่สั่งการเขา เคยเจอคนที่เหมือนแบบเข้ามาแล้วเป็นเจ้าชีวิตเขา เจ้ากี้เจ้าการเขาทุกอย่าง เหมือนจะเข้าครอบครัวเขาได้ แต่ก็ไม่ได้ หรือเขาเคยมีครอบครัวมาอะไรอย่างเงี้ย เป็นโสด เป็นม่าย มีลูกติด เขาก็เลยอยากหาคนที่เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น เพราะเขาเรียนรู้ธรรมชาติหลายๆอย่างที่มันเคยเจอแล้วไง เขาก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะเจอใครสักคนหนึ่งนะ จะต้องเจอคนที่เหมือนแบบรู้สึกว่า mindset เดียวกัน พลังงานดีๆเหมือนกัน แล้วเป็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้เหมือนกันอย่างเงี้ยจะดีที่สุดค่ะนะคะ ดาบค่ะ คุณเป็นลมเหมือนกันนะ คุณก็เป็นคนแบบแบบพูดตรงนะคะ ฉะนั้นความคิดของคุณตรงๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเกิด มันก็จะก้าว ก้าวกระโดดหรือก้าวออกไป คือบางทีอะมันเหมือนแบบคุณเป็นคนพูดตรงใช่ไหม แต่เรื่องการตรงของคุณอะมันมักไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก เพราะว่าเขาก็รู้สึกโอเคกับสิ่งที่คุณตรงนะคะ กับสิ่งที่คุณเหมือนแบบเป็นอยู่ณตอนนี้ เขารู้สึกว่าสิ่งที่มันมีอยู่หรือเป็นอยู่ตอนเนี้ย เขาก็รู้สึกได้รับมันอย่างเติมเต็มมาก เพราะพลังงานบางพลังงานที่มันที่มันได้รับอะ เขาไม่ได้กลัวคนพูดตรงอย่างคุณ แต่เขากลัวคนที่เหมือนแบบพูดแบบอะไรหรอจะได้จ้าอะไรอย่างเงี้ย เขากลัวมากกว่า เพราะว่าคนแบบเนี้ยเขาจะไม่ไม่มองเห็นในใจมันยาก ฉะนั้นเขาก็ชอบในการคุยในการคอนแทคกับคุณแหละ เพราะคุณก็เป็นคนที่ energy ดี ส่วนหนึ่งที่ที่ต้องชื่นชมในตัวเขาอยากจะพูดบอกมากๆก็คือเขาชื่นชมในตรงที่ว่าคุณมี energy ดี ถึงแม้เขาจะมีอารมณ์บ้าง อินดี้บ้าง หรือโลกส่วนตัวแบบค่อนข้างเยอะบ้าง คุณก็ไม่เคยแบบหนีไปไหนจากเขาเลยนะ คุณก็คงแบบยังอยู่ยังคอย ยังคอยดูแล ยังคอยแก้ไข ยังคอยเหมือนแบบทุกสิ่งทุกอย่างอะ คือคุณก็คือคนคนหนึ่งที่เหมือนมี mindset ดีๆกับเขาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ถึงแม้บางทีคุณก็เหนื่อยเนาะกับการที่คุณต้องมานั่งเฝ้าติดตามเขาต้องมาคอยดูแลต้องมาเหมือนแบบฉันก็ไม่ได้อยากจะเจออย่างนี้นะแต่ทำไมฉันต้องเจออะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะเป็นในรูปแบบแบบนั้นนะคะ เอาเป็นว่าตัวคุณกับตัวเขาอะมันมีความที่มันคล้ายๆกันนะคะ ความพร้อมความเหมือนคล้ายๆกัน สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณอีกอย่างหนึ่งก็คือที่อยากจะบอกก็คือคุณอะเป็นคนชัดเจนกับคือที่ตรงสิ่งที่เขาอยากบอกนะว่าแล้วก็ขอขอบคุณแบบเออยังอยู่เคียงข้างเขานะไม่ว่าเขาจะยังไงก็ตามนะมาแล้วมาแล้วใช่ไหมแสดงว่ามีคนรอหลายคนเลยใช่ไหม <laughs> มีคนรอใช่ไหมเออไปไหนมาจ้าแม่หมออะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะอยากฟังเสียงหวานๆของแม่หมอจังเลยอ่าโอเคมาฟังกันนะเนี่ยคนที่คุณคิดถึงนะเขามีอะไรอยากจะบอกคุณมากคือเขาขอขอบคุณมากๆนะคะเอ่อเขาขอขอบคุณมากๆนะที่คุณแบบยังอยู่เคียงข้างเขาที่คุณยังมีความสัมพันธ์ดีๆให้กับเขานะคะเขายังก็แบบไม่เคยลืมนะคะ เขาไม่เคยลืมที่คุณแบบเป็นแบบนี้หรือให้อะไรเขา อืม เขารู้สึกดีมากๆ รู้สึกแบบ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาอยากจะพูดให้ฟังในใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาคิดถึงคุณมากแบบแต่เขาไม่กล้าพูดอะอะไรประมาณนี้นะคะ อืม มาจ้ามีคนรอใช่ไหมโอ้ยดีใจนะเนี่ยแม่หมอดีใจเนาะ ที่สร้างแบบที่เข้ามาแบบเติมพลังงานบวกให้กับทุกคนเนาะดีใจเนาะเป็นการแบบการพูดคุยเนาะการแรนดอมของแม่หมอเนี่ยมันจะเป็นการพูดคุยเนาะและส่งผ่าน energy จักรวาลให้มันเป็นพลังงานจักรวาล มันเป็นพลังงานหนึ่งที่ อ๋อส่งผ่านให้แล้วกันแล้วใครได้ฟังวันนี้ก็ ให้ได้รู้สึกดีเนาะอืมก็เชื่อว่าทุกคนน่ะก็เจอเรื่องราวหลายๆอย่างมานะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหรือ หรือเราอาจจะเจอเหตุการณ์อะไรมาพอมาฟังแบบแรนดอมนี้นะขอให้ได้ทุกคนรับพลังงานบวกไปนะอ่ะมาฟังกันต่อค่ะถ้าใครแชร์ได้ใคร อะไรได้ก็แชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะใครมาฟังย้อนหลังก็ขอขอบคุณมากๆเลยเป็นพลังงานบวกเติมเต็มให้กันและกันนะโอเคเนาะ อ่ะนะคะเขาคนนี้ที่คุณคิดถึงเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดถึงคุณนะเขาก็มีฟีลคิดถึงคุณเหมือนกันแต่ต้องบอกว่าเนี่ยเป็นคนที่เหมือนแบบ แหม เนาะ เป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมแล้วก็มีเป็นผู้ใหญ่ที่เหมือนแบบตัวเขาก็ถ้าเขาเป็น ซี อี โอ หรือเป็นระดับหัวหน้าหรือเป็นระดับเฮดเนี่ยเขาก็ไม่ได้หมายความว่าตัวเขาว่าจะลงมาเล่นกับเราได้เขาจะลงมาคุยมาพูดมาคอนแทคกับเราได้เพราะว่าก็ต้องก็ต้องบอกแบบนี้ว่าตัวเขาอะเหมือนเหมือนเหมือนตัวเขาก็ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะใช่ไหมฉะนั้นการผ่านเรื่องราวของเขามาเยอะเขาจะต้องมีฟอร์มจ้าเขาจะต้อง keep look จ้าเขาจะต้องมีฟอร์มจ้าเธอเขาจะไม่เหมือนแบบเออจะมานั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยกับเราได้เนาะหรือเขาจะพูดอะไรแบบเนี้ยให้เข้าใจแต่ให้รู้ไว้เลยว่า ตัวเขาจริงๆอะเขาคิดถึงคุณมากนะเขาต้องการอยากคุยอยากพูดอยากเจรจาอยากแบบในใจให้คุณได้รับรู้ส่งต่อ energy ที่มันแบบโอ้ลบๆอะไรอย่างเงี้ยให้คุณได้เข้าใจ ในตัวเขาเราบอกไว้เลยว่าเขาคนนี้นะมีใจที่มันผูกพันกับคุณมากนะคะอ่ะไหนๆ The Star มาแล้วเขามองว่าคุณเป็นคนภาพทรงจำที่สวยงามมาก ทุกครั้งที่คุณยิ้มทุกครั้งที่คุณมี อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกดี Star คือไพ่แห่งความหวังใช่ไหมคะไพ่ใบเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบผู้หญิงคนนึงกำลังรินน้ำนะคะมีความกล้ามากมีความกล้าหาญมากไม่ได้กลัวอะไรเห็นไหมเสื้อผ้าก็ไม่ได้ใส่เห็นไหมแต่เขาก็ไม่กลัวอะไรเลยแต่เขามีแสงสว่างเจิดจ้าในตัวเองก็เหมือนเปรียบกับตัวคุณอะตัวคุณอะมีแสงสว่างในตัวเองที่ ส่งต่อพลังงานเหมือนที่หมอส่งต่อพลังงานให้กับคุณคุณก็ส่งต่อให้พลังงานให้กับเขาเขาเข้าใจเพราะเขามีเซนส์เขามองออกว่าใครที่เข้ามาหาเขาอะต้องการผลประโยชน์หรือต้องการเพียงแค่สิ่งที่เขาทำให้ฉะนั้นคุณก็เป็นคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าโอ้ mindset ของคุณดีจังเลยเนาะพลังงานดีมากเนาะทำไมเขาไม่ได้รู้สึกแบบพลังงานแบบนี้เลยเขาไปอยู่ไหนมาทำไมเขาไม่ได้รู้สึกอะไรแบบนี้เลยอ๋อพอเขาแบบ พอเขาได้รู้แล้วเหมือนตาสว่างอะ คือมันก็มีความเหงาเนาะคนเราพอมันมีเงินมากๆอะมันก็ไม่ได้หมายความว่าเงินมันจะซื้อทุกอย่างได้ หรือตำแหน่งหน้าที่ซื้อทุกอย่างได้คนเราพอมันผ่านช่วงเวลาเวเวลามาแล้วอายุหนึ่งก็อยากจะมีคู่ครองที่ดีเขาก็มองว่าเฮ้ยอยากจะศึกษาคุณแหละเอออยากที่จะเข้าใจเพราะคุณก็ไม่ได้ไปไหนถึงแม้คุณจะเป็นง้องแง้งด้องแด้งอะไร <laughs> เขาก็เหมือนแบบเอออย่างน้อยอะคุณก็ข้อดีของคุณก็คือคุณน่ะอยู่เคียงข้างเขานะ คุณคอยเหมือนแบบให้ความสำคัญเขาให้ความรักกับเขาแล้วก็คุณถึงแม้คุณจะอยากบ่นแม้ฉันคันปากเหลือเกินฉันอยากจะพูดเหลือเกินเนาะว่าเธอน่ะไม่ได้ให้เวลาฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันก็อยู่กับคุณคุณเป็นคนที่ น้อยมากที่คุณจะสนใจใคร ฉะนั้นแน่นอนเขาต้องเป็นคนที่ถูกสเปคและถูกใจคุณมากๆเลย ต้องมีบางข้อที่ในข้อดีคนน่ะมันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียคุณน่ะจะเป็นคนที่มองข้อดีของเขามากกว่าข้อเสีย เพราะมีอะไรคะ เพราะมีธรรมะเหมือนกันไง ก็เลยเข้าใจว่าการที่เราถ้าเราอะมองข้อดีของคนน่ะมันก็จะดีกว่ามองข้อเสียใช่ไหม คุณเป็นคุณเป็นคนโรแมนติกมากคุณเข้าใจแล้วคุณก็ไม่ใช่ว่าคุณแอบส่องเขาอย่างเดียวคุณรู้ไหมวินาทีเนี้ยตอนเนี้ยเขาก็ยังส่องคุณเช่นกันเขาก็อยากรู้ว่าคุณอะทำอะไรที่ไหนอยู่กับใคร หรือตัวคุณเองอะแบบกำลังอยู่กับเพื่อนหรือเปล่าหรืออยู่กับใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออนะคะมือก็ทำงานตาก็ส่องรูดปื้ดรูดปื้ดมือถืออยู่ <laughs> มีคนแอบสะใจใช่ไหมเอ้ยขอบคุณนะที่เหมือนแบบว่าเออ อะไรล่ะเออแอบมาส่องฉันฉันก็อยากให้เธอมาส่องฉันนานและเธอไม่มาส่องฉันเลยเธอจะให้ฉันทำไงฉันเป็นผู้หญิงนะหรือไม่ก็แบบเออเธอจะให้ฉันทำไงก็เธอเป็นคนใจแข็งถ้าเป็นผู้ชายเนาะที่เข้ามาดู คนนี้กับคุณเนี่ยถ้าบอกว่าศีลเสมอกันมันก็ใช่เพราะว่ามันมีอะไรที่เหมือนกัน นะคะบางคนก็ถ้าเข้ามาดูก็อาจจะแบบเรียนรู้กันไปก่อนยังไม่ได้เปิดเผยเปิดใจกันเหมือนยังไม่ได้เร่งรีบนะคะแต่ถึงคราวหนึ่งคุณก็อยากที่จะมี มีคนที่ข้างกายแต่ไม่ต้องอยู่ด้วยกันก็ได้อะไรแบบเนี้ยแต่ตัวเขาอะบอกได้เลยว่าตัวเขาอะอยากจะบอกว่าขอบคุณนะเออที่ยังอดทนเห็นปะ ไม่ใช่ว่าเขาน่ะเป็นเหมือนมีพลังงานแบบ คนที่เป็นผู้ใหญ่หรือโตนะเขาก็มองคุณที่เป็นคนที่เฮ้ยมีพลังงาน ที่เป็นคนโตเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ไม่ไม่คิดว่าตัวเขาเองอ่ะจะได้เรียนรู้อะไรได้เยอะขนาดนี้ เขาได้เรียนรู้อะไรได้เยอะมากจากคุณ เขาได้เรียนรู้ความรักความชัดเจน ความที่คุณอ่ะให้เขาอะได้เยอะมากนะคะ เขาอยากได้รับ energy แบบเนี้ยมานานมากแล้ว เขาค้นหาความรักแบบเนี้ยมานานมากแล้ว แต่ไอ้ที่เขาไม่ได้แสดงออกอะก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่า เขาเคยเจอเรื่องแย่ๆมานะคุณเขาเคยเจอเรื่องแย่ๆมาเขาก็เลยที่ไม่อยากที่จะ active หรือพูดให้ใครได้ฟังหรอก เรื่องบางเรื่องอ่ะมันยากที่จะพูดให้กับคนเข้าใจในความรู้สึก บางเรื่องไม่ต้องพูดก็ได้ แต่บางเรื่องก็พูดออกไป เพราะว่าบางทีน่ะ บางเรื่องที่พูดออกไปน่ะ บางคนมันไม่ได้เห็นด้วยไง เขา happy มากนะ เขามีความสุขมากนะ โอ้ เนี่ยเขามีความสุขมากนะ เขา happy มาก เขามีความสุข เขา เขา เขารู้สึกดีมากๆที่คุณเหมือนแบบอยู่เคียงข้างเขาแบบนี้ เขาไม่เคยได้เหมือนแบบเจออะไรที่มันโอ้โหว้าวแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่เขาไม่พูดไม่อะไร เพราะว่าเขาก็บางทีเขาก็กวนๆบ้างเนาะ เขาก็หยั่งเชิงอะนะคะ เขามีพร้อมทุกอย่างแหละ ตัวเขาอะเขาขาดความรักแค่นั้นเอง ฉะนั้นเขาอยากจะบอกว่าเขาอะโอเคเขาพร้อมแหละที่เขาจะดูแลคุณได้ หรือเขามีทุกอย่างตำแหน่งหน้าที่เงินหรือว่าอะไรเงี้ย เขาก็พร้อมที่จะดูแลคุณได้ ขอให้คุณจริงจังและจริงใจกับเขาจริงๆสักทีอ่ะไอ้คุณก็บอกว่าเออฉันก็จริงใจกับจริงจังกับคุณแล้วนะ คุณน่ะควรที่จะเปิดเผยสักที แต่ว่าคนเนี้ยที่กำลังคุณกำลังอยากเห็นอยากรู้เนี่ยเขาเขาอะมีใจอะที่มันคลิกกับคุณนะ ไม่ใช่ไม่คลิกเนาะเนี่ยเห็นปะคุณเป็นคนเก่งนะ คุณสามารถเอาลมของคุณนะมาดับไฟได้ เพราะว่าอะไรพัดให้มันผ่านไป แต่จริงๆมันค่อนข้างยาก แต่คุณใช้สติหรือปัญญาในการครองในการพูดในการดำเนินชีวิตอะไรอย่างเงี้ย คุณมีพื้นฐานนะที่ดีอะ เอาง่ายๆคุณเป็นคนจิตใจดีอยู่แล้วอะ <laughs> เออ คุณเป็นคนจิตใจดีอยู่แล้วเนาะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การจิตใจดีของคุณอะมันก็เลยส่งต่อส่งผ่าน อ่า พลังงานบางพลังงานน่ะที่มันดีๆมากยิ่งขึ้น แล้วก็คุณเป็นคนที่มอบความรัก เป็นคนที่ยื่นให้อยู่ตลอดเวลา น้อยที่คุณจะเหมือนแบบเรียกร้องความสนใจจากเขา ฉะนั้นการที่คุณไม่ได้เรียกร้องความสนใจจากเขา มันเป็นบททดสอบด้วยแหละว่า โอเคค่ะ ถ้าถ้าเขาให้เราเราก็ต้องหยิบหยิบยื่นความรักดีๆให้กับเขา เราอย่าเอารัดเอาเปรียบเขาอะไรแบบเนี้ย นี่เป็นความคิดของเขาณตอนนี้นะ ขอบคุณมากๆที่ยังอยู่เคียงข้างกัน และคุณก็ไม่ได้เอารัดเอาเปรียบเขา ขอบคุณที่ยังเหมือนอดทนอยู่กับเขา เรียนรู้การใช้ชีวิตไปด้วยกัน เพราะเขาก็รู้สึกว่า ตัวเขาเองก็มัน มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะเหมือนแบบไม่ได้ พร้อมมากที่ ที่จะทำยังไงให้ให้ให้ ความรักที่มันเป็นหรือ mindset อะไรที่มันแย่ๆแบบเนี้ยไม่ดีเกิดขึ้น เขาเรียนรู้ได้หลายมุมมองมากๆที่ เขา เขาเขารู้ว่าตัวคุณน่ะเข้าใจ ใน part ที่เขาเป็น แล้วเขาก็อยากจะเหมือนแบบขอบคุณมากๆเลยที่คุณยังเข้าใจเขา มาณตอนนี้เขาไม่เคยได้ รู้ว่าความรักที่แท้จริงอะที่ผ่านมาเป็นยังไง เพราะเอาจริงๆเขาก็ไม่ได้เปิดนะคะ เขาก็มัวทำแต่งานหาแต่เงิน เหมือนเขาแบบไม่ได้อยู่กับคนรักเก่าของเขาแล้วเขาก็ไม่ได้เปิดใจให้ใคร พอมีคุณเข้ามาเนี่ยโอ้ยทุกอย่างมันดีมากๆ ถึงแม้เขาจะไม่ได้พูดแต่ให้รู้ไว้เลยว่าเขาอะ โอเคนะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมนะคะ ส่วนเธอก็แบบว่าเอ้ยเปิดสักทีนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีหรือดีใจด้วยเขารับรู้พลังงานของคุณที่คุณส่งต่อให้นะคะ มันมีอะ โอ้มันมีธาตุน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ ดินเนี่ยมันจะเป็นหลักๆกับไฟอยู่แล้วธาตุน้ำคือน้ำมีนกรกฎพิจิกก็จะเป็นคนที่มีจิตใจดี ความใจดีของคุณ ความมีน้ำใจของคุณ ความ น่ารักน่าเอ็นดูของคุณเนี่ย มันทำให้เขาซาบซึ้งในจิตใจที่เป็นณปัจจุบันนี้ เขาไม่เคยได้รู้ว่าจริงๆแล้วว่าเขาจะต้องทำยังไงเกี่ยวกับณตรงนี้ ตอนนี้เขารู้แล้ว ว่าเขาจะต้องทำยังไง เพื่อที่จะให้ ส่งผ่านหรือต่อออกไปได้ เขาไม่ได้อยากต้องการให้ใครเข้ามาใน ในในในความสัมพันธ์ที่อันนี้ของเขา เขาต้องการเพียงแค่คุณ เขารู้ว่าคนที่จะเข้ามาเยียวยาจิตใจเขาได้มีแค่คุณเพียงแค่คนเดียว นะคะ หรือในรอบระยะเวลาที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนน่ารัก หรือไม่ได้มีมุมสดใสกับคุณ เขาก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ โอ้เนี่ยเห็นไหมเขาทำให้คุณเสียใจใช่ไหม ต้องขอโทษนะ บางทีเขาก็ ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เขาทำ แต่วันนี้เขารู้ซึ้งแหละ งานมันไม่ได้ช่วยตอบโจทย์ทางด้านเรื่องความรัก เงินก็ไม่ได้ช่วยตอบโจทย์เยอะ ความความสำคัญในใจหรือสิ่งที่มันอยู่ในใจมากๆก็คือ ถ้าเรามีใครที่รักเราแล้ว เราก็ควรที่จะเหมือนแบบดูแลเขาดีๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาเขาเข้าใจแล้วเขาตื่นรู้ทางจิตวิญญาณทางด้านเรื่องความรักเขาเข้าใจว่า เอ่อถ้าเรามีคนรักดีๆแล้วเราต้องดูแลเขานะฉะนั้นเขาพร้อมที่จะดูแลคุณค่ะ วันนี้เป็นพลังงานภาพรวมของพลังงานบวกนะคะแม่หมอก็ส่งต่อความรักดีๆส่งต่อความอบอุ่นจากเสียงของแม่หมอจากความจริงใจที่แสดงแรนดอมให้กับทุกคนฟัง แล้วก็ทุกคนที่เข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอหรืออะไรก็ตาม ก็ขอให้มีความสุขกับการฟังนะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่ว่าจะอยู่ในหรือต่างประเทศหรือต่างแดนนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีแฮปปี้มีความสุขค่ะ Love you นะคะ บ๊ายบายค่ะ